มื้อวานนี้พ่อบ้านข้อยลาวลงไปแก่งว่าสิไปหาตึกแหปลาสวาย จั่งใดจั่งได้ปลาโดมา ลาวว่าเห็นปลาโดบ่อนก็เลยลองตึกลองเบิ่งว่าแม่นสิบ่ได้ ได้อีหลีว่าซั่นลาวว่า โตก็บ่น้อยบ่ใหญ่เด้ ปลาโดก็สิประมาณโตละ 3 ถึง 4 โลนี่ล่ะ ยายคิดว่า เพราะว่าก็บ่ได้พากันชั่งเบิ่ง ก็มีแต่พากันกาเอาซื่อๆนะ คนดวงดีหรือว่าคนหาอยากหากินหมานจั่งซี้ เวลาเขาเจ้าไปหาจั่งซี้บ่เป็นตาได้ ตาได้ก็ได้คือเก่าเด้ เพราะว่าเขาเจ้าเป็นคนหมาน ได้ปลาโดมาแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้ เพราะว่ายายปอบ่ทันได้เฮ็ดกิน สิพากันขึ้นภูไปหาเก็บหน่อโจดมาแกง เพราะว่ายายปอนี่คิดอยากกินแกงหน่อโจดหลายกว่า บัดนี้ก็ตัดภาพมาช่วงตอนเช้า ยายปอก็เลยสิเอาปลาโดนี่มาคั่ว พ่อบ้านข้อยลาวคิดอยากกินจิ้มจุ่มปลาโด ยายปอก็เลยสิคั่วไว้ถ่าลาว ไปหาซื้อหม้อกระทะอยู่ตลาดเด้พ่อบ้านข้อย เพราะว่าหม้อกระทะเก่าของยายปอนี่มันพัง ก็เลยบอกให้พ่อบ้านลาวไปหาซื้ออยู่ตลาดใหม่ๆนะ คิดอยากกินแฮงคัก จะว่าไปตลาดไปหาซื้อหม้อกระทะไฟฟ้าผู้เดียวพู้นเด้พ่อบ้านข้อย ปกติแล้วลาวก็บ่เคยไปผู้เดียวจักเทื่อ คั่วปลาโดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดยายปอก็สิเอาเนื้อปลาโดนี่มาหั่นเป็นชิ้น หรือว่าหั่นเป็นตอน ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่เฮาสิมัก ส่วนตัวยายปอนี่ก็หั่นตอนใหญ่เติบอยู่เด้ เพราะว่าเนื้อปลาถ้าเฮาหั่นน้อยๆบางๆจั่งซี้ เวลาเอาไปจุ่มน้ำร้อนจั่งซี้ มันก็สิเปื่อยเร็วโพด แต่ก่อนนี่ยายปอก็บ่เคยกินดอกว่าจิ้มจุ่มเนื้อปลาโดแบบนี้ คิดว่ามันสิบ่แซ่บ พอพ่อบ้านข้อยลาวพากินจั่งใดจั่งว่าแซ่บแซ่บ มักว่าเนื้อมันแน่นดีนะ ยายปอก็เลยมัก ตอนแรกก็คิดว่ามันสิมีกลิ่นคาวเด้เนื้อปลาโด พอกินลองเบิ่งแล้วๆจั่งซี้ อุ้ย ฮอดแต่บ่มีฮอดกลิ่นคาว ให้เลือกระหว่างจิ้มจุ่มปลาโดกับจิ้มจุ่มปลาสวาย ยายปอก็สิเลือกจิ้มจุ่มปลาโดเด้ เพราะว่ายายปอนี่มักจิ้มจุ่มปลาโดหลายกว่า กลับมาจากตลาดไปหาซื้อหม้อกระทะไฟฟ้ามาแล้ว พ่อบ้านข้อยลาวก็สิมาหาเฮ็ดน้ำจิ้ม ลาวบ่ให้ยายปอเฮ็ดเด้ ลาวว่าเฮ็ดยามใดบ่ถูกใจลาวยามนั้น ลาวก็บ่ให้เฮ็ด มักกินน้ำจิ้มรสจัดๆ ส้มๆ เผ็ดๆ กินลงไปคำเดียวจั่งซี้ ให้มันส่วงจ่างป่างพู้น ลาวฮ่งมักแฮงคัก เอาหม้อกระทะไฟฟ้าไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดยายปอสิพามาเบิ่งน้ำจิ้มพ่อบ้านข้อยลาวเฮ็ดแล้วมื้อกี้นี่ อู้ย เป็นตาเผ็ดแฮงคักบ่หมู่เจ้าว่า เทิงเป็นตาเผ็ดเทิงเป็นตาแซ่บ บ่ว่าอิหยังก็ซ่างดอกว่า ถ้าเฮาเฮ็ดเผ็ดๆจั่งซี้แซ่บเบิดแล้วว่า สำหรับคนเขาเจ้ามักเผ็ดนะ เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิพากันมาต้มน้ำซุป น้ำซุปนี่ยายปอก็สิเอาใส่ตะไคร้กับใบบักกูด ตามด้วยเครื่องปรุง บัดนี้เครื่องปรุงที่ยายปอสิเอาใส่มื้อนี้ก็มีรสดอกรสดี ผงนอกผงนัว แล้วก็น้ำกระเทียมดองพร้อม รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้ว บัดนี้ก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปใส่ ผักที่สิเอามาใส่นี่ก็แล้วแต่เฮามัก เฮามักผักหยังเฮาก็หามาใส่โลด
พี่น้อง มาบัดนี้ มาจุ่ยเนื้อปลาโดใหม่ๆ น้ำใหม่ๆ พี่น้อง แซ่บๆ
ตัดก็ขึ้นสีส้ม บ่ได้ขึ้นสีแดงเด้ มาปล่อยมันไว้ก่อน
เนาะ เนื้อขาวจนผ่านดีๆ
สุกบ่ล่ะเฒ่า
น้ำจิ้มเฮาก็เฮ็ดเอาเอง สุกพี่น้อง
มันจันทร์เนาะแม่นบ่
มื้อนี้จนจันทร์แล้ว
จันทร์หรืออังคาร อังคารแล้วมัน ตาแซ่บจ้ะ